นั่งไซก็ได้ นี่เข้านี่ก็ได้ นี่นะคะ ป้าป้าพี่น้องไปเที่ยวน้ำกันนะคะ ไปธุระนะคะ ไปธุระนะคะว่ามีคนนะคะพี่น้อง
นั่นรอ
นะคะไปข้างนอกเขาก็ใส่แมสด้วยค่ะพี่น้อง คนกับเขาก็บ่ใส่กันนะคะมีแต่เฮานี่ล่ะใส่สองคน
แอลกอฮอล์บ่
นะคะ มาเด้อมาไปเที่ยวน้ำกัน ไปแล้วนะคะ รถไฟออกเด้อรถไฟน่ะออกแล้ว มีเราสองคนนะคะ ไม่มีใคร รถไฟใต้ดินนะคะ พี่น้อง ไปธุระมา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 มีเฮาคือสถานีรถไฟนะคะ ตอนนี้เรารอรถ เรารอรถอีกคันหนึ่งนะคะ เปลี่ยนรถเด้อค่ะ เด้อพี่น้อง นั่นคือวิวสต็อกโฮล์มนะคะ
Nästa
มีการก่อสร้างนะคะเนาะ
Tunnelbana mot Skarpnäck, Farsta strand och Hagsätra ersättningsbussar.
แล้วนะคะ เราลงรถไฟมาแล้วเด้อมาเบิด น้ำน้ำนะคะ
แต่ไฟลูกนี้ว่า ลูกฝนตกอ่ะ
เที่ยวตลาดนะคะ ตลาดแขกตลาดใหญ่ๆ ลูกตลาดผลไม้นะคะตลาดลูกอยู่งานหน่อยหน่อยอยู่นี่ลูกใหญ่ๆผลไม้นะคะ ตลาดผักตลาดผลไม้มา
แม่เราเจอข้างนอก
เออซื้อมังนาวซื้ออหยังเนี่ยตลาดผลไม้นะคะ พาชมตลาดผลไม้
บ่ได้บอกมันจะบังหน้า
มะเขือ รีนะคะ สตรอเบอรี่ อันละสิบคน อันละสิบคนไว้ อันละสิบคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าไปซื้อ
ก็มาแก่อยู่ใน
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย อันนี้จะเป็นโซนแขกด้วยพี่น้อง อาหารไทยนะคะวันนี้พามาชมอาหารไทย
เอ่อ
อาหารไทยในสวีเดนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วน่าอร่อย น่าอร่อยมากเลยค่ะ เราดูนะพี่น้อง เอาเอามาให้พี่น้องด้วยชมนะคะ ร้านอาหารไทยในสวีเดนนะคะ นี่อาหารน่าทานมากเลย
พอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะน้ำกันเด้อจ้า
ไอ้บ่